สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้ผมมานำเสนอวิธีการในการตัดสินใจครับหลายๆครั้งเนี่ยผมก็จะเจอคนที่ถามคำถามลักษณะประมาณว่าเขาควรที่จะขายหุ้นดีไหมหรือว่าควรจะถือต่อดีซึ่งแต่ละคนที่ถามเนี่ยเขาก็จะมีสถานการณ์ที่แตกต่างกันบางคนก็อาจจะกำไรอยู่บางคนอาจจะขาดทุนอยู่บางคนอาจจะอยากขายเพราะว่าคิดว่ากำไรมาเยอะแล้วอยาก take profit บางคนอาจจะขายเพราะว่าอยากจะไปซื้ออย่างอื่นบางคนอาจจะขายเพราะว่ารู้สึกขาดทุนเยอะแล้วอะไรก็ว่าไปคือสถานการณ์เนี่ยมันมีได้หลากหลายมากแล้วดังนั้นคำตอบเนี่ยมันก็ไม่ควรจะเหมือนกันถูกไหมดังนั้นบางทีเนี่ยผมก็อยากจะช่วยตอบอยากจะให้คำแนะนำนะแต่ผมก็ไม่รู้คำตอบแล้วก็ไม่รู้จะช่วยเหลือยังไงจริงๆในทางกลับกันถ้าเป็นคุณเองเนี่ยสมมติว่าผมให้คำตอบแบบฟันธงเลยเฮ้ยขายครับอย่างเงี้ยคุณก็ควรจะต้อง นึกในใจดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยทำไมจะต้องเชื่อผมด้วยผมกับคุณก็ไม่ได้รู้จักกันถูกไหมเราไม่ได้มีผลประโยชน์ร่วมกันอะไรการที่คุณขาดทุนหรือว่าพอร์ตเละเทะขึ้นมาเนี่ยมันถามว่ามันเดือดร้อนอะไรผมไหมก็เปล่าถูกป่ะและดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะเชื่อคำพูดของผมไม่ว่าผมจะบอกว่าถือต่อครับหรือว่าขายเลยครับหรืออะไรมันไร้สาระถูกป่ะดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ผมเจอคำถามลักษณะแบบนี้ผมก็จะไม่รู้ว่าจะตอบยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดแต่ทีนี้ผมมีโอกาสมานั่งนึกดูจริงๆจังๆแล้วว่าโอเคละเวลาที่เรามีคำถามในใจว่าเราจะขายดีหรือไม่ขายดีเนี่ยถ้าเป็นผมเองเนี่ยสุดท้ายแล้วผมจะตัดสินใจในเหตุการณ์แต่ละเรื่องเนี่ยยังไงนะครับมันก็ได้ออกมาเป็นว่าโอเคจริงๆที่สุดแล้วนะมันมีคำถามอยู่แค่คำถามเดียวเท่านั้นครับที่เราควรจะต้องถามตัวเองในเวลาที่เรากำลังลังเลอยู่ว่าเราควรจะขายดีไหมหรือถือต่อดีมีแค่คำถามเดียวเท่านั้นนั่นก็คือถามว่าถ้าขายออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถเอาเงินไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้มากกว่าไม่ขายหรือเปล่าแล้วถ้าเราพิจารณาแล้วอย่างถี่ถ้วนอย่างใจเย็นๆไม่ใช้อารมณ์แล้วแล้วได้คำตอบออกมาว่าใช่ปุ๊บเราก็ควรที่จะขายครับแต่ถ้าเกิดเราได้คำตอบออกมาว่าไม่ใช่หรือไม่แน่ใจอย่างนั้นเราก็สมควรที่จะถือต่อครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเคสเร็วๆนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่พิมพ์ถามเข้ามาเขาบอกว่าเขาซื้อหุ้นที่เป็น cyclical เป็นหุ้นวัฏจักรแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยหุ้นตัวนี้มันขาดทุนอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามก็คือเขาควรจะขายออกมาแล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่นหรือถือต่อดีเราก็เริ่มถามคำถามกับตัวเองทันทีเลยว่าถ้าเราขายออกมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้เกิดประโยชน์มากกว่าที่จะถือเอาไว้หรือเปล่า อย่างเช่นเราอาจจะลองดูซิว่าถ้าเกิดเราขายออกมาเนี่ยเงินเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างอาจจะฝากธนาคารได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามีหุ้นอื่นที่ดูแล้วเข้าท่าน่าจะซื้อได้ไหมคาดหวังผลตอบแทนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ดูไว้ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็นึกดูซิว่าถ้าเกิดเราไม่ขายเนี่ยไอ้หุ้นที่มันเป็นหุ้นวัฏจักรที่ว่าเนี่ยเราคาดว่าไอ้วัฏจักรขา down ของมันเนี่ยมันจะกลับมาเป็นขา upside ขึ้นไปเนี่ยเมื่อไหร่อีกนานไหมแล้วเราคาดหวังว่ามันจะผลตอบแทนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์สมมุติว่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันออกมาประมาณว่าดูแล้วก็น่าจะสามารถหาหุ้นที่ดีซื้อได้อยู่นะเพราะช่วงนี้พอดีมันตกจากโควิดพอดีแล้วตลาดมันยังไม่ฟื้นถูกไหมคุณก็อาจจะดูแล้วว่าเออมันยังมีบริษัทที่คิดว่าถ้าฟื้นจากโควิดเนี่ยมันน่าจะทำได้ดีและคิดว่าน่าจะรอดนะคุณหาได้แล้วคุณประมาณการคร่าวๆกะๆเอาก็คิดว่าน่าจะกำไรสักเท่าตัวได้ ภายในระยะเวลาสัก สองถึงสาม ปีก็คือเมื่อจบโควิด แต่ถ้าเกิดว่าถือต่อคุณก็อาจจะดูแล้วว่าไอ้ธุรกิจเนี่ยมันเป็น cycle กว่ามันจะวนกลับมาเป็น cycle ขาขึ้นอาจจะใช้เวลาสัก สี่ถึงห้า ปีนะแต่ถ้าเกิดว่า สี่ถึงห้า ปีมันกลับมาเป็นขาขึ้นจริงๆเนี่ยมันก็น่าจะฟื้นขึ้นมากำไรเป็นเท่าตัวได้เช่นเดียวกันซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ดูเหมือนขายจะดีกว่าดังนั้นก็ขายครับแต่ถ้าสมมุติคิดดูแล้วพิจารณาแล้วได้คำตอบออกมาว่าการขายออกมาเนี่ยก็ไม่รู้จะเอาไปซื้ออะไรดีช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างเสี่ยงนะที่จะซื้อหุ้นดังนั้นถ้าสมมติว่าขายออกมาจริงๆเนี่ยก็น่าจะเอาเงินไปฝากธนาคารและได้อัตราดอกเบี้ยสักประมาณปีละ ศูนย์ จุดกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปในทางกลับกันถ้าเกิดถือต่อจริงๆบริษัทที่เราถืออยู่ที่มันเป็น cyclical หรือเป็นวัฏจักรเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่บริษัทที่ไม่ดีอะไรนะเราก็คาดหวังว่ามันจะฟื้นกลับมาแหละเมื่อมันกลับเข้าสู่ cycle ที่เป็นขาขึ้น cycle ขาขึ้นอาจจะใช้เวลาสักอีก สี่ถึงห้า ปีถ้า สี่ถึงห้า ปีมัน cycle มันขาขึ้นเนี่ยหุ้นของบริษัทเนี่ยมันก็น่าจะเติบโตสักสองเท่า ถ้าคิดออกมาเป็นแบบนี้เปรียบเทียบกันแล้วอย่างนั้นก็ควรที่จะถือต่อครับแล้วก็อย่าไปมัวกังวลว่าเอ้ยเรารู้สึกว่าเราไม่รู้อนาคตอย่างชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่ดังนั้นก็เลยตัดสินใจไม่ได้อะไรพวกนี้อย่าไปซีเรียสนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าเราอะเอาข้อมูลที่เรามีอยู่ณปัจจุบันตอนนี้ดีที่สุดที่เราเห็นได้ในตอนนี้แล้วก็ประมาณการคร่าวๆว่าเออมันน่าจะเป็นแบบนั้นน่าจะเป็นแบบนี้นะ based on ความเชื่อแล้วก็การวิเคราะห์ของเราไม่ได้มีความจำเป็นที่มันจะต้องแม่นยำโอเคไหมครับเพราะเราไม่มีทางรู้อนาคตอยู่แล้วไม่มีทางที่เราจะบอกได้เพราะถ้าเรารู้อนาคตแต่แรกเนี่ยคำถามที่บอกว่าขายดีหรือว่าถือต่อดีมันจะไม่เกิดขึ้นตั้งแต่แรกแล้วถูกไหมแล้วดังนั้นเนี่ยอย่าไปพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเราตัดสินใจจากข้อมูลที่เรามีอยู่ในเวลานี้และทำดีที่สุดเท่านั้นพอ อ่ะทีนี้เราลองกับตัวอย่างอีกสักเคสนึงจะได้เห็นภาพมากขึ้นอย่างกรณีนี้เนี่ยมันมีคนที่เขาบอกว่าเขาซื้อหุ้นธุรกิจอันนึงมาแล้วเขาคาดว่าธุรกิจอันเนี้ยมันน่าจะทำได้ดีขึ้นแต่ทีนี้ถือหุ้นไปถือหุ้นมาสองปีผ่านมาผลปรากฏว่าบริษัทเนี่ยทำได้แย่ลงก็คือผ่านไปหนึ่งปีทำได้แย่ลงสองปีก็ทำได้แย่ลงกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะทำได้แย่ลงระยะยาวอาจจะเป็นเพราะว่าแพ้คู่แข่งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับคำถามก็คือว่าควรที่จะ ขายออกมาดีไหมหรือถือต่อดีจริงๆเคสนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าคำตอบมัน obvious ตรงไปตรงมาดูไม่น่าจะยากนะแต่ว่าต้องลองนึกภาพดูนะครับว่าสำหรับคนที่อยู่หน้างานจริงเป็นเงินของตัวเองจริงๆเนี่ยบางทีถ้าขายออกมาเขาก็รู้สึกว่ามันแบบขาดทุนแน่นอนแล้วในขณะที่ถ้าถือต่อไปเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่บริษัทจะดีขึ้นไหมหรือฟลุกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่อาจจะขาดทุนน้อยลงหรืออาจจะเท่าทุนพอดีอะไรเงี้ยเราขายนึกออกไหมซึ่งผมก็เข้าใจความรู้สึกอันนั้นนะดังนั้นผมก็เลยต้องขอให้คนที่ถามเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองอีกทีหนึ่งว่าเทียบกันนะครับระหว่างถ้าขายออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นที่ดูแล้วเกิดประโยชน์มากกว่าที่จะถือต่อหรือเปล่า ถ้าพิจารณาอย่างละเอียดแล้วแล้วตอบอย่างไม่ใช้อารมณ์แล้วเนี่ยได้คำตอบออกมาว่าถ้าขายออกมาก็อาจจะไปฝากธนาคารหรือไม่รู้จะทำอะไรดีแต่ถ้าถือต่อเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามีแนวโน้มที่บริษัทจะทำได้แย่ลงโอเคมันอาจจะดีขึ้นมันอาจจะฟลุกแต่ไอ้นั่นมันไม่ไม่ likely คือมันไม่ใช่อะไรที่น่าจะเกิดขึ้นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นมันน่าจะแย่ลงถ้าเราเห็นมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็พอจะบอกได้ว่าเราก็น่าจะขาดทุนมากขึ้นกว่าตอนนี้ไปเรื่อยๆถูกไหมเมื่อเทียบกันระหว่างขายออกมาต่อให้ไม่ทำอะไรเลยอยู่ฝากแบงก์เฉยๆนะก็ยังดูดีกว่าถือต่อถูกไหมครับและดังนั้นเนี่ยก็ควรจะตัดสินใจที่จะขายค่ะโอเคไหมครับเห็นภาพนะสรุปก็คือทุกๆครั้งที่เราลังเลแล้วก็สงสัยว่าเราควรที่จะขายหุ้นดีหรือว่าถือต่อดีเนี่ยเราก็ถามคำถามที่เป็น keyword สำคัญกับตัวเองทุกครั้งก็คือถามว่าถ้าขายออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเอาเงินไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้ดีกว่าที่จะถือต่อหรือเปล่า แล้วคุณก็พิจารณาตอบคำถามนั้นด้วยตัวเองอย่างไม่ลำเอียงแล้วพอคุณได้คำตอบปุ๊บคุณก็จะรู้ว่าคุณควรจะทำอะไรต่อครับแล้ววิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ถ้ารู้สึกว่าชอบเนื้อหาของเรารู้สึกว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันส่งต่อมันไปให้กับคนอื่นๆให้วิดีโอนี้มันไปสร้างประโยชน์ให้คนอื่นๆด้วยและสมมุติถ้าเกิดคุณต้องการที่จะย้อนดูหรือติดตามวิดีโอเรื่องอื่นๆของเราก็สามารถทำได้บน YouTube แล้วก็ Facebook Smart Stock Investment ครับและนอกเหนือจากนั้นผม proud to present มากเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรามีการทำหลักสูตรที่สอนวิธีการลงทุนที่ผมใช้เนี่ยจากแต่เดิมที่มันอยู่ในรูปแบบออฟไลน์ที่ต้องเจอกันในห้องเรียนกันสามวันเต็มเนี่ยถูกทำให้อยู่ในรูปแบบของออนไลน์คอร์สเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่มีความสนใจแวะกดเข้าไปดูในเว็บนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้มันก็จะมี detail รายละเอียดมีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยนะคุณจะได้รู้ว่าเออปกติผมสอนยังไงสอนลักษณะแบบไหนดูว่ามันเหมาะกับคุณหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าเรามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆหรือคุยสาระเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจต่อไปครับสวัสดีครับ